เช้าวันนี้เมนูที่เรียบง่ายแต่อร่อยมาก สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ เช้านี้บ้านแม่ได้เป็นหัวปลีทอด หรืออาจจะเรียกว่าทอดมันหัวปลีค่ะ ไม่แน่ใจเลยค่ะว่าที่อื่นเขาเรียกเหมือนกันหรือเปล่า หัวปลีแม่ได้มาเป็นหัวปลีน่าจะเป็นกล้วยป่านะคะ กล้วยป่าอีกชนิดหนึ่งแถวบ้านแม่เขาเรียกว่ากล้วยหก ไม่ใช่กล้วยบ้านแต่อย่างใดค่ะ ความอร่อยของหัวปลีกล้วยหกมันก็จะอร่อยน้อยกว่าหัวปลีกล้วยบ้านค่ะ จัดการปอกหัวปลีให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอาหัวปลีมาซอยย่อยแล้วก็แช่น้ำเกลือกำลังจะปรุงเครื่องทอดมันหัวปลีค่ะ มองไปมองมาคิดว่าหัวปลีเยอะเกินไปเลยเอาออกครึ่งนึง กะว่าจะเก็บไว้แกงใส่หมูสามชั้นตอนเย็น สูตรแล้วก็ขั้นตอนการปรุงหัวปลีทอดนั้นของแม่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แม่ใส่หมูสับลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยพริกแกงแล้วก็ปรุงเครื่องทั่วไปได้เลย ปริมาณทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ ก็คือกะเอาตามรสมือเราได้เลย แล้วอีกอย่างที่แม่ไม่ได้ใส่ลงไปก็คือใบมะกรูดซอยค่ะ เพราะว่ามืดแม่ไม่กล้าไปเก็บกลัวงู ไม่เป็นไรค่ะ ทอดเท่าที่เรามีแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เพราะว่าแม่ชิมแล้ว ทอดไปชิมไปค่ะ ชิมไปหลายอันเลยอร่อยจริงๆ เช้าวันนี้แม่ได้หุงข้าวไปแล้วนะคะ แล้วก็อุ่นข้าวเหนียวอีกนิดหน่อย พี่เมียเขาชอบกินข้าวเหนียวมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะกินกับแกงอะไรหรือน้ำพริกอะไรขอให้เป็นข้าวเหนียวเขาชอบหมดเลย พี่เมียกับแม่ชอบกินข้าวเหนียว ส่วนพ่อบ้านกับใบมอนชอบกินข้าวสวย ในแต่ละวันบางวันแม่ก็ทั้งหุงแล้วก็นึ่งแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าทำไม่เยอะนะคะ ทั้งหุงข้าวสวยแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวแค่พอได้กินในแต่ละมื้อ ถ้ามื้อไหนไม่พอกินเราก็ค่อยหุงเพิ่มเอาค่ะ ช่วงนี้พ่อบ้านลาหยุดพักร้อนค่ะ หยุดยาวประมาณห้าวัน วันนี้ก็เหมือนกันค่ะหยุดแม่กับพ่อบ้านวันนี้ก็จะไปสวนค่ะ วันนี้มีโปรแกรมจะไปพ่นยาทุเรียน กินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะไปส่งใบหม่อนกับพี่เมียไปโรงเรียนแล้วแม่ก็เลยไปสวนกันเลย พ่อกับแม่ก็กินกาแฟกันไปแล้วค่ะ ยังไม่หิวข้าวก็เลยจะห่อข้าวไปกินที่สวน ให้ใบหม่อนกับพี่เมียเขากินข้าวให้อิ่มก่อนค่ะ จากนั้นแม่ค่อยห่อข้าวจากที่เขากิน ถ้าเกิดว่าแม่ห่อข้าวเลย บางครั้งกลัวเขากินไม่อิ่มค่ะ แม่ก็จะให้ลูกกินอิ่มก่อนแล้วแม่ค่อยห่อตามหลัง แต่ถ้าวันไหนไม่พอห่อจริงๆแม่ค่อยทำเพิ่มเอาค่ะ เช้าวันนี้นอกจากทอดมันหัวปลีแล้วแม่ก็ยังมีน้ำพริกตาแดงอยู่ในตู้เย็นค่ะ เอาออกมาละลายน้ำปลา แล้วก็ปิ้งกุนเชียงเพิ่มอีกสองชิ้นค่ะ เผื่อใบหม่อนเขาเผ็ดเกินไป แต่เช้าวันนี้เขาก็ได้ชิมทอดมันหัวปลีของแม่ไปแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็พอกินได้ กินข้าวกันอิ่มหนำสำราญแล้วไปโรงเรียนกันค่ะ